พอปุ่นเดือนหกยามฝนตกห่ำเพื่อนน้องได้เอินสะเอินเจ้าใจเจอหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้เงาเงาตัวน้องมารอบ่โลตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อแต่ละรอรอรอเดี๋ยวเบิ่งคนหอเสียงจอจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนหอแงนแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้ามันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนคำว่าจะสับแม่น้ำทั้งหามาบอกสัญญาให้เฮาเออ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละวาดังต่ำอีมาลูกบุบามคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีมาลูกบุบามคนวิ่งสนันผู้ขยันบังไฟแตกอยู่หันก็เลยอ่านสันใจคือจังไอจนใจตั้งใจเจ็บข้างไหลนั่นละข้างข้างไหลพี่ชายลืมน้องก็ของน้องเป็นคำบอกของเพื่อนเพราะจะเทินอย่าบอกให้นางเศร้า ห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งหาสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ผ้าดังมาทุกลมละละลอยลอยไปตกวางใจให้ลุบลบสังไหลเที่ยวเอาเที่ยวจมลงคารม บ่โจ คำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวยาโซยืนโหยืนหอ เห็นพี่น้องเสือกามก้อนเดือ ใจสะเทือนบ่มีมองมัว ลุกทวนทวนเดใจอีนา หาข้างข้างไหลอยู่กลางสวนเพ บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหาเข้ามัน ใจเหงาหาเข้ามันหวนเห็นใจน้ำนวลละไหลเลือนไหลละอองไหลเงาเงาลงสีของน้อง ของน้องไอ้ของน้องของน้องจะลงห้องเป็นสงเสียงอยากลองเสียงหัวใจบังน้องผูกใส่ทอบังไฟแสนโจรให้ไปอดตั้งใจของอายตั้งหัวใจใช่มันจำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ สานต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะคนบาปที่หักอายค่ะ ลุกขึ้นมาฟ้อนมาเต้นน้ำกันเด้อแม่เด้อ เชิญเชิญ ก็สร้างมาอันแล้วไผแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจ บ่ได้แย่งของเขาแค่เจาะเขาบาปได้จังได้ แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแฮ บ่ได้แสดงแม่นให้เป็นน้อยบ่ว่าคันแม่นไอายกล้าป่าเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานางเศร้าน้ำตาไหลน้องไอายมีเจ้าของแต่น้องกะหักเบือใจ เจอเจอเจอ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาตาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาตาเด้อคุณพี่ให้ใจดีถือใจอีน้องผู้ของหน้าพี่ใจท่านแม่นายเลือกอยู่กับนางยากขึ้นยากอันแนวความหักให้พี่ช้างเต็มร้อยบ่ได้ดอยกว่าเขาดอกพี่ของดีอีน้องสิยอให้พี่ชาย ย้อนหักอายลายบาปตายก็สร้างทนนา ไปแย่งเขามาเป็นกรรมจะตามชาตินี้ขอใส่ศาสนาแทนขาแนวคนบ่ดีแต่ว่าชาตินี้ขอเป็นสุขในครองใจอายให้บ้านเบาใจบ้านข่อยสิเงินเจ้าแม่ โนสดโนแค่ปากไปแปะอย่ามาเว้าเพื่อนได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืน มันก็สมพื้นชีวิตของน้องแล้วนะ ป้าสาป้าเมียของอายป้าสาป้าเมียของอายทางหัวใจน้องที่เป็นคนเบิ่งอย่าไปเคิงผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้น้องผู้นี้ผู้นี้บ่ดีแต่บ่าพี่ใจให้เข้าใจว่าฉันเป็นคนบาปจงปวดทราบบาปกระโตฉันดอกฉันขอบอกมาฟังใกล้ๆบาปกับพี่หัวใจอยู่ได้เอะ น้องนี่มักลาย หัวเช้า บาปเออ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่น้องเฮานะครับชาวมหาสารคามครับพี่น้องเฮานะครับงานเหี่ยวประจำปีเนาะนะครับขอบคุณไปยังท่านนายกเนาะนะครับท่านนายกอรุณนะครับสมาคมชาวมหาสารคามครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับศูนย์รวมหมอลำดียุคใหม่ครับสำนักงานไพบูลย์เสียงทองสารคามครับฝากตอนพี่น้องในช่วงแรกนะครับเริ่มต้นกับศิลปินร่วมค่ายครับนางเอกสาวขออนุญาตรายงานโตสก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะน้องปอนศิริลักษณ์เสียงทองสารคามค่ะ ผู้สาวจากอำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
น้องป้อนศิริลักษณ์เสียงทองครับถัดมาสาวน้อยครับพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะน้องวิววราพรเสียงทองสารคามค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีท่านคณะกรรมการจัดงานทุกท่านเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมบ่าวแซมเสียงทองสารคามครับสวัสดีพี่น้องเฮานะครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้ส่งความมวลความสนุกสนานกับทีมงานไพบูลย์เสียงทองนะครับพบพอกันแน่นอนพร้อมด้วยนะครับอาจารย์สุกัญญายอดนภาครับรับใส่พี่น้องเนาะนะครับได้ช่วงของงานการแสดงในค่ำคืนนี้พาพี่น้องมวลกันต่อครับเริ่มต้นจากงานก่อนลำนะครับอดีตรักมักสาวครูครับเปลี่ยนจังหวะเป็นสามชาเนาะบ่เนาะ ให้สาวสาวสับเหงื่อสับไข่จักหน่อย
ว่ามันมีอดีตอยู่บ่
อดีตบ่ค่อยมีดอกล่ะ <laughs> memory card ไอบ่ค่อยดี
แม่นบ่
<laughs> จำบ่ค่อยได้ ฟังเสียงสายลมตอง จากหิมคลองแถวทง ปงมัดก้าไว้แล้วเตียงนา น้อยคอยผักสาว ยับขึ้นมากินข้าวเศร้ามีแหงเบิ่งจากน้อย นั่งขึ้นไปลอยลอยถึงอดีตผู้ขาสิเป็นบ้าย้อนมาครู เฮาคือคอยบักตูหน้าตำนอตึงดำงานประจำคือไทยนา กลพ้นเก่าอิง ใจทวินนางน้อง คือสิบ่สมปองเด้อโตน้องน้อยกับพี่ เธอแม่พิมพ์คนดีพี่เช้าหน้าตำต้อยเอ้ยบอกค่อยได้ แม่ละหมเฮียงโอ้ยสาวครู เอ้ย ขอบคุณ จี เอ็ม Studio นะครับ live stream นะครับผ่านเพจบ้านเสียงทอง The Series ครับเพจแซมเสียงทองแฟนเพจนะครับ ขอบคุณน็อตซาวด้วยนะครับ เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนูเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครูช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับปัญหางต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาเหลือใจลา ไว้ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาอายไหลยาวคือเนียดข้าวแต่กี้เขาเล่นห่วมกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามอยู่ปสองเด้อน้องสองเฮาเว้าน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้พมันลั่นความปีน้ำท่วมน้องยังเขี่ยหลังใช้บัดได้บ่ายปริญญาสร้างลืมนางน้อง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้าไม่อยากโทษบุญวาสนาเรามันอีกาส่วนน้องยาหงทองขอมองละให้เต็มตาหน่อยถึงแม้นบุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแลได้เวลาต้องไปบ้านคันแท้ไปมาแบกแหลงน้ำตามเคยโอกเขาเอ่ยอย่าไปบังเขาเลยเขามันใช่ไรค่าเขาอีกาตามต่อยบอกคอยได้โกงล้อเลียบส่งไปตามท้องนากินใจทวินสาวครูสิซ้ำใดเดนี่ดำเขเลชาวนาคือพี่อายขึ้นเห็นแต่กี้ยังมีน้องอยู่น้ำคิดอ้ำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้องสองเฮาว่าโหน้ำกันออมออมปิ้งกระป๋อมปะเนี่ยอยู่พ้นแต่รอเที่ยงนกอีเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเคลื่อน ลงเฮือนละเพื่อนชวนเดินเตรบักคักลายเดครูสวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยเฉยใจคิดอยากกบเกยบอกกล้าเอ่ยว่าจะ ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบผลลัพธ์คือเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกายหัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียนเวียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวหักบอกกาเบาเฮานั้นตำสกุลใจว่าบุญแก้มจนพูนมองหาวาสนาชาวนา สีสัมโพนอเพียงนี้ ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับหนาเวทีให้มานะครับให้ได้ขึ้นหลายก็เก่าสุขภาพแข็งแรงเด้อป่าเด้อเอิญสังน้องอีกสักงานกลอนครับ ขอบคุณแดนเซอร์หนาเวทีพร้อมเด้อ บ่แม่นมาแต่บ่ขึ้นพุติแม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ